สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า และอัปเดตจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และ จี เอฟ เอส แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะ ที่กดถูกใจ กดติดตาม และแชร์ให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในเช้าวันนี้ค่ะ มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง ก็ยังคงปกคลุมประเทศไทย ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า และขณะที่คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมา พาดผ่านภาคเหนือ ภาคกลางตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนบางแห่งค่ะ ส่วนภาคใต้ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุม มีกำลังค่อนข้างแรง ทำให้มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชุมพร สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ส่วนคลื่นลม บริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังค่อนข้างแรง อ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ อ่าวไทยตอนบนตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร บริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพค่ะ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณภาคใต้ตอนล่าง ระวังผลกระทบค่ะจากฝนตกหนัก โดยฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ และสำหรับพี่น้องที่อยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งด้วยค่ะ และขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ พยากรณ์อากาศรายภาคในวันนี้นะคะ ภาคเหนือค่ะ วันนี้มีฝนร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน สุโขทัย อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร และพิษณุโลก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี หนองบัวลำพู สกลนคร และนครพนม ภาคกลางก็มีฝนร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ และในวันนี้นะคะ ภาคตะวันออกมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองค่ะ ร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง ตรัง และสตูลค่ะ และที่สุดท้าย กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ และในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ถึงวันที่ สอง กุมภาพันธ์ มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้ จะมีกำลังอ่อนลงค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยตอนบน มีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส แต่ก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า ประกอบกับในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก จะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือ ทำให้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่ ส่วนภาคใต้ฝนก็จะเริ่มลดลงค่ะ และตอนนี้นะคะ อัปเดตจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และ จี เอฟ เอส ในวันนี้ลมหนาวก็ยังคงปกคลุมไทยตอนบนนะคะ และในค่ำคืนนี้นะคะ คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกอีกระลอกจากพม่าจะผ่านภาคเหนือ ภาคกลางตอนบน และภาคอีสาน ทำให้มีฝนเพิ่มขึ้น สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากนั้นในวันที่ สามสิบ มกราคม ถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์ ลมหนาวอ่อนกำลังลง แต่ก็ยังคงมีอากาศหนาวเย็นต่อเนื่องค่ะ จากลมตะวันตก และลมหนาวระลอกใหม่ก็จะลงมาในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า กุมภาพันธ์ รอตั้งรับค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย